หลายคนคงเคยสงสัยว่าเวลาเราไปชำระบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือทำธุรกรรมอื่นๆทำไมเจ้าหน้าที่ต้องขอบัตรประชาชนเราด้วยและเขาจะเอาข้อมูลในบัตรประชาชนของเราไปทำอะไร วันนี้สำนักงานปปง.จะขอคลายข้อสงสัยกับ4เรื่องที่ควรรู้ในการทำธุรกรรม ธุรกรรมหมายถึงการดำเนินการใดๆกับผู้อื่นทางการเงินทางธุรกิจหรือการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินไม่ว่าจะจำนวนมากหรือจำนวนน้อยก็ตาม ทำไมเราต้องแสดงบัตรประชาชน กรณีที่เจ้าหน้าที่ขอให้เราแสดงบัตรประชาชนก่อนทำธุรกรรมเราเรียกว่าการแสดงตนก่อนทำธุรกรรมเพื่อ 1. ป้องกันการปลอมแปลงหรือแอบอ้างตัวตนของเราไม่ให้ถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในการกระทำความผิด 2. เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนของเราว่าไม่ใช่การแอบอ้างจากมิจฉาชีพหรือบุคคลอื่น และ 3. เพื่อป้องกันไม่ให้อาชญากรหรือผู้ก่อการร้ายสามารถทำธุรกรรมทางการเงินหรือเอื้อให้เกิดการก่อการร้ายได้ โดยกฎหมายกำหนดให้เจ้าหน้าที่สถาบันการเงินพนักงานเก็บเงินและผู้ประกอบอาชีพต่างๆจำเป็นต้องให้ลูกค้าหรือผู้ทำธุรกรรมแสดงตนทุกครั้งหากไม่ดำเนินการจะมีโทษตามกฎหมายแล้วธุรกรรมอะไรบ้างที่เราต้องแสดงตน 1. การเปิดบัญชีทุกชนิด 2. การฝากถอนโอนเงิน 3. การเปิด wallet การเติมเงินหรือการซื้อบัตรของขวัญ 4. การชำระบิล 5. การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 6. การซื้อขายเพชรพลอยทองคำหรือของเก่าที่มีมูลค่าสูง 7. การซื้อขายหรือเช่ารถยนต์ และ 8. การสมัครบัตรเครดิต โดยในการแสดงตนทุกครั้งสิ่งที่ต้องใช้ก็คือบัตรประชาชนสำหรับประชาชนคนไทยหรือพาสปอร์ตสำหรับชาวต่างชาติและในบางธุรกรรมอาจจำเป็นต้องใช้ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นอาชีพสถานที่ทำงานลายมือชื่อเป็นต้น แล้วเราจะมั่นใจในความปลอดภัยของข้อมูลหลังการแสดงตนได้อย่างไร ผู้ทำธุรกรรมมั่นใจได้ทุกครั้งที่ต้องแสดงตนเพราะเจ้าหน้าที่จะไม่ได้รับข้อมูลอื่นใดของเรานอกจากข้อมูลที่ปรากฏอยู่หน้าบัตรส่วนการอ่านข้อมูลในชิปหรือเลขหลังบัตรเลเซอร์โค้ดเป็นขั้นตอนในการตรวจสอบความถูกต้องของบัตรและการตรวจสอบสถานะของบัตรเท่านั้นซึ่งข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้รับจะอยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสถาบันการเงินและผู้ประกอบอาชีพจะไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้เพื่อประโยชน์อื่นๆนอกเหนือจากการยืนยันความถูกต้องของตัวตนซึ่งดำเนินการภายใต้กฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหากพบการใช้เพื่อประโยชน์อื่นจะมีโทษตามกฎหมายดังนั้นสำนักงานปปง.ขอความร่วมมือให้ประชาชนแสดงบัตรประชาชนทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมและหากมีข้อสงสัยโทรสอบถามได้ที่สายด่วนปปง. 1710